หยุดหยุด หยุด พอแล้วก็ ทำไม ทำไม ทำไมต้องโดนเหวี่ยงฮะ ฮะ จับเหวี่ยงหมุน อีกรอบ ฮะ ฮะ จับเหวี่ยงจับเหวี่ยงแล้วจับเหวี่ยงจับเหวี่ยง โอ้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยดังบักเลย เออเออเออ เออเออเออ พ่อพ่อ โอ้ยก็ก็เจ็บนะ นอนนอนนอนลง นอนลงนอนลง นิ่งนิ่ง เหนื่อยแล้วพอแล้ว ฉีดน้ำแล้วเฮ้ยฉีดน้ำฉีดน้ำ วิ่งหนีไป